แข็งแรงทางด้านจิตใจกับเขาค่ะ คืออกหัก อ้าวเดี๋ยวก็มีความรักใหม่กันได้ แต่ว่าผู้ใหญ่ต้องใกล้ชิดกับน้องด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวดูคนโตกันหน่อยคุณผู้ชม ใครกันที่บอกว่าพอตอนเด็กๆอกหัก โอ้จะเป็นจะตาย ผู้ใหญ่ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอายุ ยี่สิบ กว่าแล้ว เมียไล่ออกจากบ้าน ซื้อเหล้ามานั่งกินกับเพื่อนแล้วบอกเฮ้ยไม่รู้จะไปไหนวะไม่อยากอยู่แล้วงั้นกลับบ้านเลยแล้วกัน บ้านเก่าอะค่ะ โอ้ยหน้าเขาแค่จะมาหยิบหยิบให้ดูเฟิร์นต้องมา
โอ้โฮ แต่น้องเฟิร์นเขาขายมือหนึ่งไง
อ๋อ
ถ้าร่มมือหนึ่งถ้าคุณเอามากางท้าฝนอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นร่มใช้แล้ว
อ๋อเอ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 อ
อ๋อ
เออ
มิติใหม่จริง
มิติใหม่
เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวนี้
ครับ
อา
มันธรรมดาไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับความสนใจเนี่ย
อืม
อ้าวเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหน่อยค่ะต้องชื่นชมเลยเพราะว่าไอ้นั่นรถคันนั้นน่ะ
ครับ เออ
ที่กำลังหนีและกำลังตามกันอยู่ในนั้นมีอยู่ตันหนึ่งนะ
ฮะ
อะไรฮะ
ยาไอซ์
โอ้เหรอ
โอ้โฮ
กระทิงแดงรวยสถานฟ้าแจกเปรี้ยง ยี่สิบสาม ล้าน แจกใหญ่ แจกเยอะ แจกถี่ แจกทั่วถึง เพียงส่งฝาผ่านกล่องหรือส่งผ่านไลน์รีบส่งเลยวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เปิดความอร่อยสเวนเซนส์ไอศกรีมทุเรียนหมอนทองซันเดย์พร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุดใหม่ อร่อยนัวคู่ซอสไข่เค็มไอศกรีมทุเรียนหมอนทองซันเดย์ส่งตรงความอร่อยวันนี้ที่สเวนเซนส์ทุกสาขา
คุณรู้สึกเหมือนมีอาการชาเกิดขึ้นบ้างไหม อาการชาอาจเกิดจากปลายประสาทอักเสบ ด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ในนิวโรเบียน ช่วยรักษาโรคปลายประสาทอักเสบ และอาจช่วยบรรเทาอาการชาไม่ให้เกิดซ้ำได้ นิวโรเบียน โปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
เปิดไลฟ์บ่อยต้องพักบ้าง เจอของโปรดต้องมีสติ เจอสกอตเพียวเร่ต้องพิสูจน์ทั้งสูตรเบอร์รี่และสูตรพรุน ได้ผลโกจิเบอร์รี่และพรุนสกอตเพียวเร่อร่อย พิสูจน์เลย
ว้าว กรอบมากมีดาร์กช็อกโกแลตด้วยสตรอเบอรี่ Kellogg's Granola อาหารเช้า กรอบ อร่อยเข้มข้นในทุกคำ อร่อยมาก
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care.
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
ปากช่องจ้า
กลิ่นช่องปาก
ปาก
พัง พอทีกลิ่นปากใช้ดาลี่เฟรชโปรเทคแรงปุ๊บปากหอมมั่น สิบสอง ชั่วโมง เท่าไรดาลี่ Fresh Protect และอีกสูตร
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
มิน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 
มันจึงมันจึงเรามาดึงดันดมมันจึงมันจึงเรามาดึงดัน
ดึงดันดม
ทุกลมหายใจคือคอนเทนต์ ดึงดันดมยาดมตรามิน
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัว ข้าวถั่วเหลืองพร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วย อีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน
ไปกันอีกรอบ
เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
โลกที่ท้าทาย ไม่ยากเกินควบคุม พลังในการควบคุมเป็นของคุณ New Pajero Sport Elite Edition
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อยลองเลย
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้นหอมหรูได้นาน สี่ สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
นี่คือมาม่าโอเคที่แพงที่สุด แพงนะ พะแนงเนื้อ Give me more เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย มาม่าโอเคทาโกยากิงเอ้ยทาโกยากิแพง อิงโอเคเลยขออีกได้ปะ
ที่รักมีไข่หรือเปล่า
ไม่มีไข่จริงๆไม่มีไข่
ไม่มีไข่ก็ซองเขาเขียนอยู่ซุปน้ำฟ้าไทยให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมหอมเต็มรสชาติเครื่องเทศแท้ไม่เป็นไขลองเลยซุปน้ำฟ้าไทย
สนับสนุนโดย Amado Face Golden ยี่สิบสี่ เค Ginseng Mask Bucket มาร์คสีทองมาเป็นถัง นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง ปุ้มปุ้ยปลาราดพริกสูตรใหม่ สูตรน้ำตาลน้อย อร่อยชัวร์ ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ
อ่ะหมดเวลาของเราแล้วพี่กิ้งไปะ
วันนี้คุณต้องอยู่
เฮ้ย
เอาเหรอ
ไม่วันเนี้ย เขาอะต้องไป เดี๋ยวเราอะเป็นคนช่วยอ่านเพราะนี่เขาจะมาย้ำแค้นเพื่อนรัก
เออ
ตามข่าวเลยนะตามเนื้อสคริปต์เลย
เออ รอ
อืม
จริง
แค่เพื่อนรักแพ้นี่คุณต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ให้เกียรติกันหน่อย
ดิฉันเชิญเฮียคนนั้นหน่อยชื่ออะไรเฮียอะไรนะ
เฮ้ยยัง
บอกไม่ได้
ไม่ไม่รู้
อยู่เลย
บอกไม่ได้
เฮียอะไร
เล็ก
เฮียคะมีคนกำลังใจย่ำยีผีแดงค่ะเฮีย
ไม่ใช่ รายงานตามข้อเท็จจริง
ๆเหรอ
วันนี้ทุกสิ่งปะปนกันหมดเลยฮะวันนี้มีข่าวหลอนๆ
เออ
ค่ะ
ร้อนๆรั่วๆ
ครับ
แพ้รัวๆเลยค่อยตามค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันขยับกลับมาเดี๋ยวไปที่ไทยก่อนนะ
ค่ะ
อืม
สมุทรสงครามไปที่บางคนทีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเกิดอาการหลอนหลอนเพราะอากาศร้อนร้อนแล้วไงจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เอ้า
พรึบฮะ ไม่ขนาดนี้เลยเหรอ
ที่กันหน่อยค่ะก็สามคนเนี่ยพูดบ่อยๆวาระยาเสพติดเมื่อไหร่จะมีการจัดการแก้ไขแบบจริงจังเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันบางคนเนี่ยเขาไม่ฟังหรอกเสียงนกเสียงกาที่พูดมาเนี่ยเออเขาทำงานอย่างเต็มที่แต่พอทำงานได้แล้วต้องบอกให้ประชาชนรับทราบหน่อยนะคะเพราะว่าจับมาได้เราจะได้รู้ว่าล็อตใหญ่ขนาดนี้ถ้าปล่อยออกไปเนี่ยโอ้โหน่าจะอันตรายมากเลย
อืม อืม